จัดระเบียบสมองด้วยจิตวิทยาเป็นการใช้เทคนิคและวิธีการที่ช่วยให้สมองสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการใช้หลักการจิตวิทยาในการปรับตัวเพื่อให้สามารถจัดการกับข้อมูลและความคิดได้ดีขึ้น ซึ่งมีวิธีที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ดังวิธีที่จะเล่าต่อไปนี้ทั้ง แปด ข้อเริ่มที่ข้อ หนึ่ง การจัดลำดับความสำคัญ Prioritization วิธีการคือจัดลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำโดยใช้วิธี Eisenhower Matrix ซึ่งจะช่วยแยกแยะระหว่างงานที่มีความสำคัญและด่วนงานที่ไม่สำคัญแต่ด่วน และงานที่ไม่สำคัญและไม่ด่วนการทำงานกับสมอง เมื่อเราให้ความสำคัญกับงานที่เหมาะสมสมองจะไม่รู้สึกยุ่งเหยิง หรือวิตกกังวลกับสิ่งที่ไม่ได้สำคัญ ช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่มีความหมายมากที่สุด ผลกระทบคือการจัดลำดับความสำคัญ จะทำให้คุณสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพ และลดความเครียดจากการต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน สอง การใช้ Chunking การแบ่งกลุ่มข้อมูล วิธีการคือการแบ่งข้อมูลหรือความคิดที่ซับซ้อนออกเป็นกลุ่มย่อยๆที่สมองสามารถจัดการได้ง่ายขึ้น เช่น การจำตัวเลขที่ยาวๆแบ่งเป็นกลุ่มเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และ สี่ร้อยห้าสิบหก และ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า การทำงานกับสมอง สมองมนุษย์ไม่สามารถเก็บข้อมูลจำนวนมากได้ในครั้งเดียว เมื่อเราทำการแบ่งข้อมูลออกเป็นหน่วยย่อยๆ มันจะช่วยให้สมองจัดการกับข้อมูลได้ง่ายขึ้น ผลกระทบคือทำให้สามารถจดจำและประมวลผลข้อมูลได้ดีขึ้น รวมถึงลดความรู้สึกเครียดจากการต้องรับข้อมูลมากเกินไป สาม การใช้เทคนิค Pomodoro วิธีการคือเทคนิค Pomodoro คือการทำงานในช่วงเวลาสั้นๆ เช่น ยี่สิบห้า นาที โดยไม่ถูกรบกวนจากนั้นให้พัก ห้า นาที และทำเช่นนี้ซ้ำๆเป็นรอบๆการทำงานกับสมอง การพักทุกๆ ยี่สิบห้า นาทีช่วยให้สมองได้พักและฟื้นฟูทำให้สามารถรักษาความกระฉับกระเฉงและการโฟกัสได้ดียิ่งขึ้น ผลกระทบคือ การจัดการเวลาในช่วงสั้นๆ ช่วยลดความเครียดและสมองจะไม่เหนื่อยล้าทำให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ในระยะยาว สี่ การใช้ Mindfulness การตระหนักรู้ในปัจจุบัน วิธีการคือการฝึกสมาธิหรือการใช้เทคนิค Mindfulness คือการตระหนักรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ โดยไม่ตัดสิน หรือวิตกกังวลการทำงานกับสมอง การฝึก Mindfulness ช่วยลดความวิตกกังวล และทำให้สมองสามารถอยู่ในขณะปัจจุบัน ได้การฝึกสติธรรมให้สามารถจัดการกับความคิดได้ดีขึ้น และลดความคิดที่รบกวน ผลกระทบคือการฝึก Mindfulness ทำให้สามารถลดความเครียดและเพมิมประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะสมองไม่ถูกรบกวน จากความคิดหรือความกังวลที่ไม่จำเป็น ห้า การจัดระเบียบสภาพแวดล้อมวิธีการคือการทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวเป็นระเบียบ เช่น จัดโต๊ะทำงานให้สะอาดหลีกเลี่ยงการมีสิ่งรบกวน หรือใช้เทคนิคการตกแต่งที่ช่วยเพิ่มสมาธิการทำงานกับสมอง เมื่อสภาพแวดล้อมมีระเบียบสมองจะไม่รู้สึกยิ่งวุ่นวาย ซึ่งช่วยให้สามารถโฟกัสกับงานที่ต้องทำได้ดีขึ้น ผลกระทบคือสภาพแวดล้อมที่เป็นระเบียบจะช่วยลดการกระตุ้นความเครียด และเพิ่มสมาธิในการทำงาน หก การทำ Brain Dump การเทความคิดออกมา วิธีการคือการทำ brain dump คือการจดบันทึกทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมาเช่น ความคิดเกี่ยวกับงาน หรือเรื่องราวที่คุณกังวล การทำงานกับสมอง การปลดปล่อยความคิดในสมองออกมาเขียนลงบนกระดาษ หรือในแอปพลิเคชัน จะช่วยให้สมอง ไม่รู้สึกเต็มไปด้วยข้อมูลหรือความเครียดที่ไม่จำเป็นผลกระทบคือการทำ brain dump ช่วยให้สมองโล่ง และลดความรู้สึกหนักใจเมื่อมีหลายสิ่งที่ต้องจัดการทำให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่งานหลักได้ดียิ่งขึ้น เจ็ด การฝึกคิดบวก Positive Thinking วิธีการคือการฝึกคิดบวก หรือการมองสิ่งที่เกิดขึ้นในแง่ดีเช่น การมองเห็นโอกาส ในความท้าทาย หรือการพยายามมองหาทางแก้ไข จากปัญหาต่างๆ การทำงานกับสมอง การคิดบวกช่วยยอให้สมองปลอดโปร่ง จากความเครียดทำให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ยากๆได้ดีขึ้น และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจผลกระทบคือการฝึกคิดบวก จะทำให้คุณมีทัศนคติที่ดีขึ้นในการทำงาน และในชีวิตประจำวันช่วยให้สามารถรับมือกับความเครียดและปัญหาที่เกิดขึ้นได้ดีขึ้น แปด การจัดการกับข้อมูลที่มากเกินไป Information Overload วิธีการคือหากคุณรู้สึกว่าได้รับข้อมูลมากเกินไปควรกำหนดขอบเขตในการรับข้อมูลเช่นการตั้งเวลาในการตรวจสอบอีเมล หรือการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันการทำงานกับสมอง การที่สมองไม่ถูกรบกวนจากข้อมูลที่มากเกินไปจะช่วยให้มันสามารถโฟกัสได้ดีกว่า และสามารถจัดการกับงานที่ต้องทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลกระทบคือการลดการรับข้อมูลจะช่วยให้สมองไม่เหนื่อยล้า และทำงานได้ดีขึ้นในระยะยาว สรุปให้ฟังได้ว่าการจัดระเบียบสมองด้วยจิตวิทยาไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นแต่ยังช่วยลดความเครียด และทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นการปรับใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การจัดลำดับความสำคัญการคิดบวก หรือการฝึก mindfulness จะช่วยให้สมองของคุณทำงานได้ดีและไม่ถูกรบกวน จากความคิดที่ไม่จำเป็น